ที่ฝูงควาย ไหลซนมาแล้วแต่หนึ่งแล้วมันเด็กแนมไป สบายดีทุกคน <laughs> เสียงเปลี่ยน <laughs> เป็นหวัดช่วงนี้มื้อนี้เราออกล่าเนาะทุกคน หลังจากที่ว่าฝนตกมื้อนั้นแหละน้ำในไหนาน่ะเต็มเบิด แต่ว่าตอนนี้น้ำไหนาน่ะแห้งเบิด มีแต่น้ำในหนองสระเต็มอยู่ทุกคน เราสิมาสอนบ่ว่าสิได้หยังบ่มาลุ้นกัน ลมแฮงมื้อนี้อากาศหนาวสแปรบ่ได้มาบ่สบายเลิกแท้น่ะน้ำบ่ได้แห้งบ่จักนะสิลงได้ติตุ้ยมาดู
มาไม่สูงเท่าไหร่บอก
มา <laughs> ตายเลิกเยอะ
มียังไงนะฮันนะ
มันมีงูเยอะ หมาขึ้นมาแล้ว
มันน้อย
แล้วแม่ตุ้ยไปเอาผักอีหุ่มนำผู้บ่าว เอ้าครับแต่ขอได้ผักอีหุ่มนะ ขอได้เยอะ <laughs> ตอนแรกที่สิได้คือใบตอง ต่อมาก็คือ
ตอง ก่อนถึงนาทีมันดังบุปี
ไม่ได้อยากให้หมูลงน้ำก่อน อ้าวมัน
รับไม่จะมักแย้งแล้วนี่
นักเราแย้งค่ะ มีแต่เต็มแย้งเลย
แย้งอ้อยอยู่
เอาขึ้นมาบนมันดูอยากขี้โม่อะไรหรอกไว้ มาสอนยังมาจักสื่อ
แมงกะซานน่ะนะ ป้า
ลูกหัว
กุ้งกุ้ง
กุ้งมันใช่มีลูกหัว เอาใส่กระตา ใส่กระตา เออมีบ่
จะได้แม่งอันนะ
โอ้โหยังแบบ
เอามีลูกหัว
นึกว่าครบนี่นี่นี่
ตื่นอายุเอาแล้วมาสอนลูกหัวเนาะ โอ้หอย
ใช่มั้งฮอน
สาวพรว่าทุกคนเมื่อบอกจากว่ามีลูกหัวอันนี้หัวกบ
นี่แหละ
อันนี้หัวเขียดตะปิกหรือว่าเขียดตะคำ นี่หัวกบอันนี้ลูกหัวเขียดโม่นี่นะ เดี๋ยวเอามาเรียงกัน ดีสามอย่าง ลูกหัวเขียดขาค้ำนี่เรียกเขียดตะปิกสีขาวอันนี้กบอันนี้เขียดโม่ ใส่มันกระเต่าดิ
ไปแล้วผมนั่น
อันนี้มันกระเต่า ทุกคน ก็พอได้กินอยู่เนาะ <laughs> มื้อนี้ขออนุญาตหาอยู่หากินเนาะทุกคนเป็นอาหารบ้านเฮาเนาะใครบ่เคยกินกะบ่เป็นหยังเนาะ บ้านเฮาก็หามาแต่น้อยจนใหญ่แถมยังมักอย่ามาคบข่อยข่อยเจ็บเด้ออีหล่า หักมันก่อนบ่นี่นะ
โอเคนะ
อันนี้มันก็เต่าแป้งตาเต่าอองลูกทางลังเป็นตาสร้างไอ้คนมักมวนเอวเอวอหยังวะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันเนาะ
ของเจ้า
เอ้ยอายะ
ใช่หกคน
ไม่ได้ยัง
ในแมงดาหน่อยทุกคนแมงดาหน่อย
เป็นหัว
จะไปดูยาวนะบอก
ดูรถ
อันนี้สิเป็นแมงข้าวสาร อันนี้แมงข้าวสารคือแบบกินได้เบิดเลยนะนี่
ไป
หอนยามอันนี้มันเนี่ยเนาะ
นั่นแหละบิดหัวมัน
บิดหัวยังบิดหัวอีร้อยน่ะ
อีหยัง
เอ้าเอ้ยพอเอ้ยตุ้ยเขาว่าบิดหัวมัน
บอกแมงกับเต่า
แม่งอันมาค่อยนะยาวใส่อันนั้นมันเน่า จงไว้ให้มันใหญ่นะเด้อเฮาจงนะทุกคนเฮาบ่ได้เอาเบิดเพราะว่าลูกฮวกมันหลายเฮาสอนขึ้นมาเนี่ยจักสิมีจักพันโตร้อยโตเนาะกบเขียดหน่อยนะก็คือเฮาปล่อยไปนำตัวเฮากินนำก็มีถ้าเฮาบ่ปล่อยมันก็บ่มีปีหน้าก็กบเขียดแม่มันก็บ่มีนะทุกคนเฮาก็หาไปนำปล่อยไปนำบ่ได้เอาเบิด เอ้ยตัวซื้อมาให้เรา <laughs> นี่ล่ะบ่ได้พอกินได้นี่พี่น้องหลายเพราะว่ามาหลายคนเนาะทุกคนได้นึงเราก็ต้องเอาไปขัวไปอ่อมใส่ผักหลายๆเนาะถ้าผู้ใดบ่กินก็ขออภัยหลายเนาะทุกคน สำหรับสิกินให้เบิ่งเนาะ <laughs> สำหรับตกคุ้มตอนนี้ <laughs> ตกคุ้มนะคือเนี่ยละคุ้มเขียดคุ้มกบ โมแมนคุ้มทรัพย์นะครับ ถ้าเป็นคุ้มทรัพย์ผมรวยแต่ดนแล้วค่ะเฮ้ยโมแมนครับ เอาขึ้นมาเลยพี่น้องใบตองกันมันได้หลายอยู่ดอก
หลายคน
มื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงลมแห้ง ขาดบ่มีฝน แม่นบ่ หลายลีอีร้อยสอนกันไปตุ้ยนะหลายสิสอนเลยเนาะ <laughs> อันนี้แม่งตัดเต้าเนาะทุกคน
เออ
เศร้าแล้วออกออกเลยเนาะ
ฮะ เศร้าเราไปอยู่ของเศร้าบ่ อันนี้สิเป็นลูกฮวกกบเนาะส่วนหลายเขาจะกินแต่ลูกฮวกกบทุกคน หัวเขียดเขาบ่กิน นี่ หลายดิ
หอยหอยหอย
ทิ่มลงน้ำคือเก่าจังบ่ตาย ยังติด เอาเลยลูก
แม่งอันนั้นนะ
บินแตกโพโพ ป้าหลายนี่อิหยังนะ
มันงาม
แมงละงะมันเป็นตัวยาวแล้วเนาะ แมงก่อสารอันนี้สิเป็นลูกฮวกหลายลีเลยหลายร้อยพันโต
หลายร้อยพันตัว
เก็บบัด บ่ได้เอาทุกคนนี่นะเอาแต่สองสามโตนี่ต้องเก็บเอาแล้วจุ่มนี้ปล่อยเบิด เอาไปปล่อยเลย
มือฟ้องลงใช่ไหม
บ่ได้ตาย ตายไปเบิดอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าตาย <laughs> ปล่อยไปแล้วมันก็ลอยไปเบิด หลายเลยเนาะอันนี้แมงอันนี้เอามากินได้ แมงอันนี้เขาเอา
ไม่เอาปิ่นได้ตื่นปิ่นได้จังนะ ไอ้ตุ้ยเป็นของอันนั้นนะปิ่น
<laughs>
เราได้เห็นไข่แมงดาแล้ว โอ้โหจะไม่ขึ้นอยังเลย ตากล่องอยู่นี่ได้เท่ากัน น้องที่สองทุกคน
เวลาทำนอนเพื่อครับ คอมพิวเตอร์มีคือมีเออ
ใช่
นี่
มาแล้วตัวนึง
สั่งเอาไว้
นี่
มาตื่นกระตายแล้วมั้ง
เราได้แมงดาแล้วนี่ไง นี่ไงเลย
เอากระตายมา
อ่ะ เปิดตาคือปกหัว กระตาบ่ได้ปิด เห็นแล้วเดี๋ยวร้อยดึงแหลมมันออกเลย
เอามือมาตอดอยู่เอามือชักมังดู
เอาอันไล่มันออกก่อนทุกคน นี่ออกแล้ว อันนี้ไปป่นใส่อันกระปูเนาะกับอัน ผักบัวหัวหอมแซ่บเลย แมงดา ดม <laughs> เหี่ยวสิปากแล้วก็เหม็น ขออนุญาตปิดตีนมันแล้ว คือแบบว่าเราเห็นไข่มันอยู่ในหันแล้วคือสิแม่นมันมีแม่มันอยู่ในหันแล้วก็อันนี้สิเป็นตัวพ่อมันเนาะเผาไข่มัน แต่ว่าอยู่เทิงนั้นมีแต่ลูกมัน โอเคนะคะปิด
ไหน
แล้วไปเบิ่งไข่แมงดาทุกคน เด้นะไข่เก่าก็มีไข่ใหม่ก็มี
ไปมาก็มี
ไข่เก่ามันจนโป่งหมดเลย
เอออะไร
ไข่ใหม่บ่
ไปมาเยี่ยม
<laughs> ไปแล้วใหม่ตีงแต่พอเหยียบใหม่ <laughs> เปิดใหม่ตีงไปแล้วไปมันตอดบ่ <laughs> อย่าคือแสง <laughs> มันตอด
น้ำปัก
มีแต่น้ำ มีนี่ มันจับในไม้ครับบ่เห็นฮะ
ก็แม่ไว้มี
ตัวผู้
เรื่องที่ดึงลายมันออกดึงทุกคน เขาสิจับ
บ่มี
ฮะ
ก็แม่บอก
ตัวผู นี่ทุกคนเด้ในไข่มัน เด้ในไข่ ได้เสยเนาะคือว่าเขาได้แต่ตัวหนึ่งบางใดในเงินทุกคน
นี่ละ ตัวผู้กับตัวเมียมัน
อันนี้คือแมงดาเขาเอิ้นว่าแมงดา อันเราปล่อยลงเนี่ยมันก็ไป นี่แหละที่เขาอยากได้คือเขามาสอนมื้อนี้ ลูกหวกนะบ่ได้เป้าไม้ปานใดแต่ว่าแมงดาเนี่ยเอาไปตำแจ่วนะแซ่บแซ่บทุกคน ไป แมงดาตัวเดียวหมางคอนจนหมุนเบิด
โอ้
เอา
อ้าดีอ้าสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัว
สองตัวสองตัว เอาตัวหน้าตัวหน้า
ยังจะเอาขึ้นสูงแท้เอาอันนี้ก็ได้นะ นี่เห็นอันนี้ เขาก็ไปถ่ายคลิป เอาจัดการ จักตัวบ่
สอง
สอง
เจอตัวนึงนะ
เดี๋ยวใส่ตัวหนึ่งแล้วเอาทั้งแม่ทั้งพ่อมัน
เห็นอยู่
นี่เฮ้ย
แต่ตัวหนึ่งนะ
ใส่ตัวหนึ่ง
ขังเดียว ขังเจ้า
เอาพี่
ขังเจ้า
ของกูพี่
เออ
แน่ใจนะ
แต่ขังไอ้ตุ้ยเขาเห็นอยู่
นี่
เป็นหัวกบเขียดกินนา
นี่นี่นี่
เละสามตัว
พอแต่เขาใหญ่มากเคยกินเลย
ใหญ่จนเฒ่าแล้วยังบ่กินอยู่อันนี้แมงสะเอะทุกคน ใช่แหละนี่เฮามักกินแมงอัน โอ้ คือบ่มีลูกฮวกหลายเนาะ
บ่มีละ
ตัวนี้เนาะ
เขียดจะนาละลายดิ
เข้าไปหาขา
ปากเป็นปากเป็นปากเป็น
มันสิเป็นกว่าเก่า
ปากเป็นปากเป็นปากเป็น
มันสิเป็นกว่าเก่า
เจ้าเว้าเก่งเจ้าเว้าเก่ง ก็ว่าเอาเขียดแตกต่อยปากทุกคนแต่ยังน้อยนะก็เลยเว้าเป็นอีแม่กับอีพ่อแล้วว่าเวลาเด็กน้อยที่ว่าเว้าบ่เก่งนะ
เราเป็น กำลังเฮ็ดหัดว่าโอเด
กำลังหัดเว้านะต่อยปากเป็นเป็นปากเป็นทำน้องบ่ก่อน คือแบบเว้าเก่ง อีตุ๋ยก็ไหว เพื่อนเก่าถ่ายเก่าๆยังมันก็เลิกไปมันเลิกไปมันแย่ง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  มันหนังขึ้น อะไร ยังไงอยู่บ่ อยากรู้ยังไง ฮะ กล้วยแห้งใครกูขี้กล้วยบ่แห้ง อู้แมงแดงอู้ลูกหัวร้อย งาม ขึ้นมา
ตัวใหญ่เนาะ
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ จะปากจะปาก กระปูน้อย
เดี๋ยวงามนี้เนาะ
อันนี้คือแมงตับเต่า สลัดแลนน้ำแมงอันจนหัวเข่าแตก จื่อได้ หัวเข่าแตกหักยังบ่ทันได้ยิบอยู่ บ่ได้แตกคักปานนั้นมันกินขี้ควายแล้วมันใหญ่ อันนี้ลูกฮวกเขียดเนาะแต่ว่ามันตัวใหญ่ทุกคนเห็น นี่ อันนี้ลูกฮวกกบนี่กบกับเขียดอยู่นำกัน ก็ได้บ่หลายทุกคนเพราะว่าเราบ่ได้เอาเบิดตัวใดมันน้อยเราก็ปล่อยเบิด นี่น้องก็บ่ได้ใหญ่ปานใดน้องน้อยๆนี่ คือแบบว่าลักษณะน้องนะคะมันเป็นน้ำใหม่นะทุกคนมันสิมี ลูกฮวกกบลูกฮวกเขียดถ้ามันเป็นน้ำเก่าน้ำเก่าคือน้ำที่ว่ามันบ่แห้งอะนะแต่ฝนตกลงมาตึมน่ะมันก็แบบ น้ำหลายขึ้นแต่ว่าน้ำอันนี้คือแบบมันแห้งหมดแล้วน้ำตัวฝนตกใหม่มาเลยกบเขียดมันก็สิมาไข่ใส่
เอาอยู่เกตเขียน เกตเขียนเนี่ย
เพราะว่าถ้ามันไข่ใส่น้ำเก่าแล้วปลาข่อหรือว่าปลาเข็งมันสิกินลูกของมันอะนะมันรู้ แต่ว่าเราก็เอามาสอนเอาเนาะทุกคนค่ะสอนพอได้อยู่ได้กินเนาะก็ บ่ ว่ากัน <laughs> เดี๋ยวสิเก็บต่อกันอันนี้ลูกฮวก เขียดข้ามเขียดตะปิกกันนี่ หลายแฮงนี่ตัวใสๆแต่ว่ามีลูกฮวกกับแมงดาแมงกะสาน แมงละงำ ไปเบิดนี่ ไปเบิดแล้วแต่ว่าคันน้ำมันคันฝนมันบ่ตกมานี่น้ำมันแห้งแล้วมันก็ตายเบิดแต่ว่ายังบ่ทันได้แห้งเพราะว่า น้องมันยังลึกอยู่ อันนี้ต้นเขาเนาะน้อยๆนี่งามเลย หนองสุดท้ายแล้วทุกคน เฮาขี่รถมาเนาะ เพราะว่ามันไกล เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ตะเว็นเริ่มตกดินละ โอ้ มื้อนี้ก็ลมแฮงเนาะ หนองสุดท้ายนี่น้ำมันแห้ง แต่ว่าสาวพรลาวกับสาวลอยลาวอยากส่อน เพราะว่าน้ำมันแห้งเบิดแล้วหนองอื่นน่ะ บ่อนใดที่ว่าน้ำมันขังก็มันบ่แห้งเนาะ บ่อนใดที่ว่าน้ำบ่ขังมันก็แห้งเบิดทุกคน คือแบบว่าฝนมันตกลงมาน่ะ น้ำมันก็เลยมีอะนะ คันตกมันทนมันตกแฮง คันตกบ่แฮงน่ะน้ำสิบ่หลาย มีทั้งลูกกบ แล้วก็ทั้งโตกบ แล้วก็แมงดา แมงละงำ แมงข้าวสาร อิหยังนั่นแหละเนาะ กะปู มีหยังอยู่ มีแต่ขี้ตม
มีแต่แขนลูกฮวกนะ
ตะวันลับฟ้า ตะเว็นตกดินแล้ว ตอนนี้สาวๆกำลังเกือกขี้ตมอยู่ ฮะ อ้าย ได้กะปูน้อย เออ ไอ้หนีบขาพระเจ้า เหม็นควายเด้ เหม็นเยี่ยวงัว กะปูไต่ยั่วๆอยู่เต็มกะตา มีแต่กะปู เมือแล้วทุกคน เฮาสิเก็บผักไปอ่อมใส่ อันนี้ผักหมเนาะ ผักหมน้อย มันเกิดอยู่คอก คอกงัวเฮาในสวนเฮา อันนี้เป็นผักหมเด้ มันกินได้ทุกคน
เออ มันมีหนามบ่
บ่ บ่มีหนามผักหมนะ แต่มันมีดอกนะ บ่เอาก็ยังละ เอาแต่ใบมัน ดอกมันบ่อยากแซ่บปานใด
อ่อม
อ่อมน่ะแซ่บๆเนาะ
เก็บอ่อมปะ
พอละ เผ็ดเผ็ดอันนี้นะ พริกอันนี้เผ็ดอยู่แล้ว ดกดีโล ใช่ละ หมักตัวมันสุกนี่ ตำแจ่วจนกินบ่ได้ หยุดหยุด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อย่าบัง ปากเป็น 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 ปากเป็น
ปากบ่ได้
ปากเป็น มันกับข้าวปากมัน ปากเป็น ปากเป็น
มันจะกิน
นี่ หมู่นี่ นี่ แอบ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  ป้าเอามาให้ปากเป็นเลยนี่ เอ้ย ยิ้ม แมงแคง
บางทีแล้วมัน
ไปอยู่
อะไร แมงแคงนะคะ
จะคือกันกับหน้าหญ้าที่เฮ็ดเฒ่าเมาอยู่
เอาแค่
ทางนั้นคนป่วยพี่น้อง กล้องมันเบลอ
อยู่นี่คือกัน
กล้องเบลอคนป่วย อันนี้กะปูเนาะทุกคน เฮาสิอ่อมกะปูใส่ลูกฮวก มันได้บ่หลายปานใด ถ้าลูกฮวกแล้วนะ อันนี้ลูกฮวกเนาะ ถือว่าหลายที่สุดแล้ว อันนี้ฮวกกบกับเขียดปนกัน เดี๋ยวสิอ่อมกะปูก่อน อุ้ย มันสิขม ป้าด มื้อนี้ได้เมนูแซ่บทุกคน ไผบ่กินกะขอโทษให้อภัยหลายๆเด้อ อันนี้บ่ได้แกะหลังมันออก ทุกคนใส่หมากพริก กะปูเฮานะสุกเสย เอาผักลงบัดนี้ หอมผักก่อน เพราะว่าลูกฮวกมันสุกง่ายกว่าผัก ผักอีตู่ ผักอีเลิศ แล้วกะ
ผักนางตู่
ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ผักหม แล้วกะใบบักติ้ว แล้วกะใบมะขามทุกคน มันสิมีส้ม มีหอม แล้วกะมีผักเนาะ หอมแล้วตอนนี้นะ ผักอีเลิศ อ่อมลูกฮวก อ่อมลูกฮวกนี่ขาดบ่ได้ คือผักอีเลิศเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนำ ปลาแดก บ่เอาขี้แกบลงเด้อ ปลาแดกเฮาน่ะยังมีขี้แกบ เต็มบ่วงโลด ใส่เลย
ใส่อีก สิหอม
ใส่อีก ใส่อีก โอเค ประมาณบ่วงหนึ่ง เอาลูกฮวกลงบัดนี้
เสียงมันตำดังเนาะ
มันตำดัง เสียงดังตุบเลยเนี่ยเนาะ
คงโด่งแล้วค่ะ
ตำดัง ทุกคน ผักอีตู่ เฮาบ่ได้เฮ็ดเผ็ดเด้ บ่มีความเผ็ดซ้ำ
บ่มี
ซิมกันทุกคน แซ่บ ลุกแต่เดิกแต่ดื่น มื้ออื่นตื่นใส่บาตร แซ่บแบบหอม
หอมข้าวคั่ว
หอมผักอีเลิศ ฮะ
จงผมบ่ได้
มันเป็นยังไงจงผม
มันซี่
กระดามหมาเก่ง โอเค ของผมบ่ได้ว่าเป็นหยัง ลูกฮวกแซ่บก็พอทุกคน จังซี่ แบบปีหนึ่งได้กินเทื่อนึง บ่แม่นบ่ ปีหนึ่งได้กินหลายเทื่อเติบ
แต่ว่ามันก็ครั้งแรก
แซ่บเลยทุกคน
ครั้งแรกของปี
เฮาน่ะมักกิน บอกเลยว่ามัก คันสิให้เฮาเซากินก็คือแบบทำใจยากเลยเนาะ เคยกิน ภาษาไทยเอิ้นลูกอ๊อด ภาษาลาวเอิ้นลูกฮวก ลูกกบน่ะบ่แม่น ลูกอ๊อดกับลูกฮวก <laughs> แต่ว่าออกมาจากท้องกบ <laughs> โอเค เดี๋ยวสิแบ่งกับทีมงานกันเนาะ เพราะว่าหามานำกันแล้วก็แบ่งกัน แบ่งกันแล้วทุกคน อันนี้จักของไผเนาะ ของสาวลอยกับของสาวพร
สาวลอยอันนี้นะ ของเฮาอันนี้นะ
เกี่ยว
เฮ็ดกันแล้วก็แบ่งเนาะ อันนี้ก็คือตัวที่เหลือเนาะ เฮาได้หลาย เขาบ่เอาหลาย เขาว่าให้เฮากินเบิดนะทุกคน เฮาก็บ่ฮู้เป็นหยังเขาคือบ่ให้เฮาหลายเนาะ ก็ดีคือกันเนาะ แหม หยอกซื่อๆ เอ้า คันบ่พอก็ตักใส่ไปก็ได้น้ำนะ เอาตัวใดตุ้ย ไปเมือ เมือมันเดิกอะ ป่นแมงดาไผก็เอาแต่ตุ้ยผู้เดียว เอาลอย เอาแม่กบลอย ในกระตากับตุ้ยปันกันไหม คือบ่มีบ่วง มาเด้อลอย อาหารแซ่บเฮือนเฮาเลย มาแม่ลอยหน่อย มื้อนี้อบอุ่นทุกคน อยู่หลายคน
มาเด้อมาเด้อ กินแกงฮวกเด้อ เด้อผู้ไข่ทั้งหลายมากินเด้อ
ป่นแมงดา ขั่วแมงแคน มีแต่อาหารตามฤดูกาลเลย แซ่บอีหลี อ่อมใส่อีเลิศแล้วมันหอม
เบิ่งชิมเบิ่ง
เสียงเขาคือเปลี่ยนอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ไม่ใช่ไข่
อาบน้ำไง อ้าวยังไม่ได้อาบน้ำ อาบน้ำอยู่ เจ็บเจ็บ แมงดาเนี่ยแบบหอมแบบ ขึ้นหูดังเลยค่ะ ตำ หอมหอม เจียวนี่
มาเด้อน้องเด้อกินของเด้อ
มาเลยทุกคน
คนไข่นอน
ให้แต่เช้าแล้ว อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานะพี่น้อง คือแบบได้กินตอนแรกนี่นะมันแซ่บที่สุดเลย แมงดาก็หอม พอแบบฮอดยามมันแบบมันหลายแล้ว คือยังบ่แซ่บปานใด บ่เท่าแบบเฮากินตอนทำอิดนะมันแซ่บอีหลีเนาะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คือแบบเป็นคลิปที่ว่าม่วนเนาะ <laughs> แต่ก็คุ้มค่า ตอนแรกว่าไปเราสิบ่ได้หยังทุกคน แต่ว่าไปก็ได้หลาย แต่ว่าแบ่งกัน สาวลอยสาวพรกินแบบเขามากินอยู่เฮือนเขา เฮาก็กินอยู่เฮือนเฮาอะนะ อยู่คนละเฮือนทุกคน แบบยามมื้อเช้าแล้วเขาสิมาแบบเฮือนพุ้นก็คือแบบเป็นเฮือนพัก เป็นบ้านพักแบบนอนเนี่ยนะ แต่ว่าเฮือนนี่ก็คือแบบเฮือนอยู่ ยามกลางเว็นอยู่กินนำกันแบบนี้นะ ยามเว็นเขามา มื้อคืนเขาเมือ <laughs> แล้ว บ๊ายบาย